สวัสดีครับ วันนี้นะครับทาง S.T.B Power เรานะครับพาฮอกเจ้านี่ครับ ISUZU MU-X ตัวนี้เป็นโฉมปัจจุบันครับ ลูกค้าเป็นความสูง standard สูงเดิมเลย เปลี่ยนโช้คมาแล้ว แล้วก็ใส่ให้สปริงเดิมเพราะอยากได้ความนุ่มนุ่มเหมือนเดิมครับ ใส่กันโคลงหน้าหลังมาแล้ว แต่วันนี้เขาบอกว่ารู้สึกว่ามันแข็งเกินไป ยังไม่มั่นใจอยากเข้าโค้งที่ดีขึ้น อยากได้ความสบายมากขึ้น หาข้อมูลอยู่นานครับ วันนี้เลยมาถึง Z-Link เรา แต่ประเด็นคือโทรมาเมื่อคืนเลยครับ เช้านี้ก็มาเลย ไม่เป็นไรครับ ทางเรารับให้ พอดีมีคิวว่างจริงไม่ได้พอดีหรอกมันมีช่องว่างนิดหน่อยอ่ะถือว่ารับเพราะว่า MU-X นะครับเป็นรุ่นที่ติดตั้งค่อนข้างง่าย เห็นผลค่อนข้างดีครับ เราเลยอ่ะลูกค้าว่างสะดวกก็มาเลยครับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นติดตั้งแบบ ball joint นะครับแบบเชื่อมเสร็จแล้วเป็นไงเดี๋ยวพามาชมกันครับ
มาถึงก็เริ่มกันเลยครับ เราต้องเคลียร์พื้นที่ด้านหลังก่อนนะครับ โดยมีการถอดตัวของเก่าที่เขาใส่มา แล้วก็ถอดกันเซเดิมที่ติดกับรถออกครับ จากนั้นก็สร้างหมุดเชื่อมบริเวณเพลานะครับ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ จากนั้นติดตั้งแขนครับ เสร็จแล้วจะออกมาแบบนี้เลยครับ คันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นสีดำแบบเชื่อมชนิดบอลจอยครับ เพื่อให้ดูกลมกลืนและต้องการความเนียนๆครับ เพราะของเดิมเขารู้สึกว่ามันมีความแข็งกระด้าง ตอนเข้าโค้ง หรือว่าเจอทางขรุขระในโค้งอะไรเงี้ยครับ มันจะมีการกระเด้งกระดอนแบบกระเด้งกระแทกมาก วันนี้เลยอยากเปลี่ยนเพื่อให้ความกระชับความการใช้งานที่ดีอยู่ แต่ว่าได้ความนุ่มนวลมากขึ้นครับ เสร็จแล้วยังทรงเดิมครับ เพิ่มเติมคือมีวัดลิงเพิ่มขึ้นมา อย่างรอเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ สอบถามลูกค้าว่าติดตั้งแล้วเป็นไงบ้าง ลูกค้าบอกเลยว่าเขาบอกเข้าโค้งดีครับ ไม่ย้วยและก็นิ่มดีด้วยครับ ใครอยากนิ่มนะครับ มาเลยครับ Z-Link จาก S.T.B Power ครับ